ป้อเฮาได้บูรณะเฮือนแหมแล้วเต๊อะเนาะ ได้บูรณะเฮือนเนาะ
<laughs>
ในรอบอายุ 82 ปี
เออ
ซ่อมหลังคาคนเดียว 14 วันแล้วเนาะครับ 14 วันก็แล้วเนาะ
14 วัน
อ๋อ กำกึ๊ดใจ๋ต๋อนตี้ตกลงเฮาเปลี่ยนก้าหลังคาอีก เอาละ เอาอย่างเก่าเนี่ย ป้อกึ๊ดอย่างใดครับ กึ๊ดใจ๋อย่างใด
คือว่า ถ้าเฮาเหมือนกันนะ
ครับผม
คนรุ่นใหม่ หลังคามันก็จืมก้า ฮั่วก้า ไอ้เนาะ เขากึ๊ดบ่ลุกละ
ครับผม อ๋อ เขากึ๊ดบ่ลุกแล้วเนาะ
บ่ลุกละ
แต๊กั๋นเนาะ ละ
เอาเนี่ย หม้อเฮามีเนี่ย
ครับ
เขาต๋ายไปเขาตึง โอ้
เฮาก็
หมดละกะ
เฮาเป๋นศาลาตวยเนาะ เออ เฮาเป๋นศาลาเนาะ
ก๋านปวกขึ้นพ่องเนี่ยกะ
ดีแล้วป้อ ต๋อนนี้ก็ถือว่ามันก็แล้วพอดีเนาะ
แล้วพอดี
ล้าง แค่ล้างเหียก็ปอแล้วเนาะ ไม้อย่างเนาะ เฮาล้างมันก็ใสสะอาดแล้วเนาะ มีหยังฝากลูกหลานในห้องก่อ
ฮะ
ฝากตังผมก็ได้นะ เผยแพร่ไปเนี่ย สำหรับฝากลูกหลานในห้อง ป้ออู้ฝากลูกหลานใดกับเฮือนหลังนี้ครับ 82 ละ
เดี๋ยวบ่รู้ว่าอย่างไร
แล้วแต่เขา
แล้วแต่เขา
เนาะ อ๋อ ป้อก็อยู่มาจ๋น โอ้
ถ้าบุญเฮาบ่มี เขาจะมากึ๊ดนี่ เอ้า ถ้าบ่มีเงินเนี่ยบ่ได้ สมัยนี้นะ มันอู้เป๋นล้านปู้นน่ะ
เนาะ
แต่กะ
เป๋นล้านนี่บ่อยู่เนาะ
โอ้
บ่อยู่ บ่อยู่ เฮา
ก็ศาลามันอู้เป๋นแสนนี่เขาบ่เอาหรอก
โอ้ แสนนี่บ่เอา บ่เอา แสนนี่บ่เอาเนาะ แต๊กะ อ๋อ โอ้ แต๊กะ ขนาดของบ้านเฮาเองเนาะ ในสายบ้านเฮาเองนะ เงินโบราณนี่มันมีความหมาย
ค่าแรงบ่าเดี่ยวมันสูงอย่า
ครับผม
ค่าแรงสูงครับ ปี๋หน้าปี๋หน้าไป ปอวันนึ่งมีกี่ร้อยบ่นี่กะ
แต๊กะเนาะ
บ่เดียว ผมจ้างนี่
ป้อจ้าง
วัน ขอคณะวัน 400 นะ สองคน
ขอเนาะ
ขอเนาะ
อันนี้คือขอมากกว่าเนาะ จะว่าจ้างก็บ่ได้เนาะ เพราะว่าค่าจ้างนี่เขาบ่ถือเป๋นค่าจ้างเนาะ
เลี้ยงข้าวเขาโต
เออ นั่นแหละ อ๋อ หมู่เดียวกั๋นบ่ได้เนาะ อ๋อ เนาะ ก็นะ ก็ได้สำเร็จแล้วก็ดีใจ๋กับป้อได้ <laughs> อ๋อ เนาะ เฮาก็สืบกั๋นไปเนาะ เฮามีกั๋นอยู่ ต๋ามหมู่นี้นี่ก็ถือว่าหลังนี้ก็เป๋นหลังดั้งเดิม ดั้งเดิมแต๊กะเนาะ มันก็ลุ่มปี๋ 2500 วะเนาะ 2490 80 วะเนาะ ผมว่านะ เป๋นไปต๋ามนั้น เพราะว่าเอาต๋ามอายุป้อก็ได้ ป้อได้เกิดเฮือนหลังนี้ก่อ
ฮะ
มาอยู่เฮือนหลังนี้ตั้งแต่เกิดก่อ
โอ้
มันแป๋งหลายละรอบกั๋นเนาะ หลายรอบเนาะ
หลายรอบ
หลายรอบ
แล้วมันใหญ่กะ
อ๋อ
อันนี้น้อยไปอยู่นะ อ๋อ ป้อมารีดมันบ่ได้หรอก
อ๋อ
ป้อเปิ้นมาเซ่ กว้างไปตางนี้ 10 เมตรก็หรอก ไปตางหลังหั้นมีจาน
ครับผม
ตางหลังหั้น แล้วมันรีดมัน มันใหญ่ลงไป
แต๊ก่ะ ก็ดูก้าหลองเข้ากั๋นฮู้เนาะ เฮาดูแค่หลองเข้าก็ฮู้เนาะว่าแบบเฮือนเนี่ยเดิมหลังใหญ่มาใดเนาะ อ๋อ เป๋นว่านี่สืบสายตึง เป๋นอันเดียวกับดร.ก้องเกียรติเนาะ กับสังเวียนปัตตาทายนี่เป๋นอันเดียวกั๋นหมดเนาะ ผีต๋นเดียวกั๋นเนาะ กับแม่ติ๊บอย่างเนี้ยเนาะ อ๋อ ดีใจ๋ครับป้อ เฮาจ้วยกั๋นฮักษาไว้เนาะ ขอบคุณจะหลายป้อเนาะ ขอบคุณป้อ กู้อย่าง กึ๊ดหยังอยู่ <laughs> กึ๊ดอันท้ายสุดนึกเถิงเรื่องต่างๆ ในอดีตกั๋นเนาะ
อยู่จ้างกระดาษ
ครับผม
ฮู้ ไอ้ทามมันต๋ายแล้ว ฮู้จักก่อ
ฮู้จักก่ะ เป๋นเปื้อนกับแม่ ไอ้ทาม
ไอ้ทามน่ะ
เออ ครับผม เป๋นเปื้อนกับแม่ผมครับ
ทาม อ๋อ เอาไปหนีบ่อ่อนน่ะ
ใจ้ ใจ้ ใจ้ครับ แม่นละครับ เออ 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 เออ
ลูกหลานก็มีหั้นลอ
อ๋อ เป๋นว่า
อ๋อ น้องป๋องอะ
อ๋อ น้องป๋องอะกะ อ๋อ ถึงว่าเหมือนๆ กั๋นแล้วต้า อ๋อ
น้องป๋อง
แต่ครับ แต่ครับ เออ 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 อ๋อ แต่กะ เปิ้นก็ฮักษาหลองเข้าเปิ้นจั้นเหมาะอยู่ลอ อันนั้นมันตกเป๋นของน้องป๋องเขานะ เออ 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 โอ้
ตี้กองน้อยหั้นน่ะ ลายกองน้อยหั้นน่ะ
ครับผม ลายกองน้อยฮะ อ๋อ ถึงว่าป้อบอก เออ ว่าแล้วจะคล้ายๆ กั๋น สนิทกั๋นกะ ไอ้ทามเขานี่นะ สนิท สนิทครับ อ๋อ ครับ